ว่าแล้วก็สั่งให้ทาสคนหนึ่งตวงข้าวลีบสี่ทนาน ห่อชายผ้าให้สังฆเศรษฐีเพื่อนผู้ตกยากไป เพื่อนทรยศ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วณกรุงราชคฤห์มหานครครั้งนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อสังขะ มีทรัพย์แปดร้อยล้านอยู่ในเมืองนั้น เขามีสหายคนหนึ่งชื่อปิริยะ เป็นเศรษฐีมีทรัพย์ถึงแปดร้อยล้านเหมือนกันอยู่ในกรุงพาราณสีต่อมา ปิริยะเศรษฐีได้ประสบความยากจนลงโดยลำดับ ด้วยมหาภัยอันเหลือวิสัยที่จะแก้ไขได้เขาจึงพาภรรยาเดินทางจากกรุงพาราณสีสู่กรุงราชคฤห์เพื่อจะขอพึ่งใบบุญสังฆเศรษฐีสหายรักของเขา ฝ่ายสังฆเศรษฐีเมื่อได้พบหน้าเพื่อนก็ให้ยินดี และให้การต้อนรับขับสู้อย่างดีที่สุด และคั้นให้เพื่อนพักอยู่สองสามคืนแล้วก็ถามว่า เพื่อนมาหาเราต้องการอะไรหรือ เรามาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนปิริยะเศรษฐีผู้ตกยากตอบเพราะเราประสบภัยใหญ่หลวงทรัพย์สมบัติของเราวอดวายหมด ได้สิเพื่อน ได้สิ สังฆเศรษฐีตอบโดยไม่ต้องคิด อย่าได้เป็นทุกข์ไปเลยเรายินดีช่วยเหลืออย่างเต็มที่ คันแล้วก็สั่งให้บ่าวไพร่เปิดคลัง แบ่งทรัพย์ให้สี่ร้อยล้าน และแบ่งข้าวของอื่นๆให้ไปอีกครึ่งหนึ่ง ปิริยะเศรษฐีรับทรัพย์เหล่านั้นด้วยความยินดีแล้วเดินทางกลับไปตั้งตัวณกรุงพาราณสีต่อไปตามเดิม ครั้นต่อมาสังฆเศรษฐีได้ประสบภัยอย่างใหญ่หลวงเหมือนกันกลายเป็นคนยากจนขัดสนขึ้นมาบ้าง ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เราได้สร้างบุญแก่เพื่อนของเราเป็นอันมากหากเราไปหาเขา เขาคงไม่รังเกียจทอดทิ้งเราแน่ คิดไปดังนั้นแล้วจึงพาภรรยาออกเดินทางไปกรุงพาราณสีครั้นถึงแล้วได้บอกให้ภรรยานั่งคอยอยู่ที่ศาลานอกเมืองส่วนตัวเองเดินทางเข้าไปยังบ้านปิริยะเศรษฐีผู้เป็นสหาย ปิริยะเศรษฐีเมื่อเห็นหน้าเพื่อน ซึ่งเคยมีบุญคุณอันใหญ่หลวงต่อเขาดังนั้น แต่หาได้ให้การต้อนรับใดๆไม่ เพียงถามอย่างเสียไม่ได้ว่า เพื่อนมาหาเราด้วยเรื่องอะไรหรือ กันมาเยี่ยม สังฆเศรษฐีผู้ตกยากตอบอย่างไม่เต็มเสียงเพราะรู้ว่า เพื่อนไม่เต็มใจต้อนรับเขา แล้วแกพักที่ไหน เพื่อนทรยศถามต่อไป กันยังไม่ได้ที่พักเลย สังฆเศรษฐีตอบอย่างอ่อยๆดุจเดิม ตอนนี้ให้เมียรออยู่ที่ศาลานอกเมือง กันมาที่นี่คนเดียว ปิริยะเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ทำเป็นนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ว่า แหม เสียใจนะ บ้านกันนี่ไม่มีที่จะให้พัก ขอให้เพื่อนเอาอาหารไปหุงต้มกินเอง แล้วจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเถอะ อย่ากลับมาหากันอีกเลย ว่าแล้วก็สั่งให้ทาสคนหนึ่งตวงข้าวลีบสี่ทนาน ห่อชายผ้าให้สังฆเศรษฐีเพื่อนผู้ตกยากไป ความจริงในวันนั้น ปิริยะเศรษฐีกำลังให้ทาสผัดข้าวสาลีสีแดงอย่างดีขึ้นใส่ฉางตั้งร้อยเกวียน แต่ถึงกระนั้นก็ยังอุตส่าห์ให้ข้าวลีบแก่สหายตั้งสี่ทนาน ฝ่ายทาสผู้นั้นตวงข้าวสี่ทนาน แล้วเดินไปให้สังฆเศรษฐี สังฆเศรษฐียืนคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ปิริยะเศรษฐีนี่หนอเป็นคนไม่รู้คุณ เราให้เงินมาตั้งสี่ร้อยล้าน ยังให้ข้าวลีบแก่เราเพียงสี่ทนานเท่านั้น เราจะรับไว้ดีไหมนอ ครั้นคิดไปคิดมา ก็หวนระลึกขึ้นมาได้ว่า เขาตัดไมตรีเสียแล้ว โดยที่เราสิ้นเนื้อประดาตัว หากเราไม่รับสิ่งของของเขาไว้ ก็ชื่อว่าเราตัดไมตรีตอบ ถ้าเรารับไมตรีของเราก็ยังดำรงอยู่ เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงตัดสินใจรับข้าวลีบสี่ทนานนั้นไว้ แล้วรีบลงจากปราสาทออกมาหา ภรรยาที่ศาลานอกเมือง ได้อะไรมาละพี่ ภรรยารีบลุกขึ้นมาถามด้วยความดีใจ ได้ข้าวลีบมาสี่ทนาน เศรษฐีผู้ตกยากตอบอย่างไม่เต็มเสียง พางเล่าต่อไปว่า ปิริยะเศรษฐีทิ้งเราเสียแล้วน้องเอ๋ย ภรรยาเศรษฐีได้ทราบดังนั้นก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจอย่างใหญ่หลวง โธ่ พี่รับข้าวลีบนี้มาทำไม มันเทียบกับเงินสี่ร้อยล้านของเราได้หรือ อย่าเสียใจไปเลยน้องเอ๋ย สังฆเศรษฐีปอบทั้งทั้งที่ตัวเองก็น้ำตาคลอ ด้วยความเสียใจ ข้างแค้นใจประมาณที่พี่รับข้าวลีบของเขามา ก็เพื่อรักษาไมตรีของเราไว้ ไม่ให้เสียธรรมเนียมของมิตรที่ดี พี่ก็ใจดีต่อเขาเสมอแหละ ภรรยาพ่อพางร้องไห้คำควรต่อไปอย่างไม่ยอมหยุด พอดีขณะนั้น ทาสกรรมกรที่สังฆเศรษฐีแบ่งให้มา กับปิริยะเศรษฐีเมื่อครั้งก่อน ได้มาที่ศาลาแห่งนั้นหลายคน พอได้ยินเสียงภรรยาเศรษฐีร้องไห้ จึงพากันเข้าไปหมอบ ลงและไต่ถาม นายทั้งสองมาที่นี่เพื่อประสงค์สิ่งใด สังฆเศรษฐีเล่าพฤติการให้ฟังโดยตลอดอย่างไม่ปิดบังอำพราง ถ้าอย่างนั้น นายท่านอย่าวิตกไปเลย พวกข้าเกาปอบ พวกเราจะช่วยท่านเอง ว่าแล้วได้พาเศรษฐีพร้อมภรรยาไปยังบ้านของตน ให้อาบน้ำชำระกายด้วยน้ำหอมอันดี แล้วให้กินข้าวปลาอาหารเสร็จแล้วจึง เรียกเพื่อนทาสกรรมกรมาด้วยกัน มาเล่าเรื่องของนายให้ฟังโดยละเอียด เมื่อสังฆเศรษฐีพัก ที่นั่นได้สองสามวัน ทาสกรรมกรทั้งหมดจึงพากันไปร้องทุกข์ที่พระราชวัง พระเจ้าพาราณสีรับสั่งให้หาตัวเศรษฐีทั้งสองเข้าเฝ้าทันที แล้วตรัสถามสังฆเศรษฐีขึ้นก่อนว่า ท่านได้ให้ทรัพย์สี่ร้อยล้านแก่ปิริยะเศรษฐีจริงหรือ ไม่เพียงแต่เท่านั้นพะยะค่ะ สังฆเศรษฐีทูลตอบ ข้าพเจ้าได้ให้ทรัพย์อย่างอื่นแก่เขาอีกมากมาย จริงหรือเศรษฐี ท่านรับสั่งถาม ปิริยะเศรษฐี จริงพะยะค่ะ เศรษฐีเนรคุณรับตามตรง แล้วท่านได้ตอบแทนสังฆเศรษฐียังไงบ้าง เศรษฐีเนรคุณนิ่งเฉยไม่ทูลตอบประการใด ท่านได้ให้ข้าวลีบสี่ทนาน แก่สังฆเศรษฐีใช่ไหม รับสั่งสามต่อ ปิริยะเศรษฐีไม่ทราบจะทูลประการใดจึงนิ่งอั้น ต่อไปอีก พระเจ้าพาราณสีจึงหันมาปรึกษากับหมู่อมาตย์ราชมนตรีว่า เราจะทำยังไงดี ควรริบทรัพย์ทั้งหมด ยกให้สังฆเศรษฐีไปพะยะค่ะ อมาตย์ราชมนตรีต่างทูลขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน ถูกต้องแล้ว พระเจ้าพาราณสีคอยตามทันที ปิริยะเศรษฐีนี่ชั่วช้าเนรคุณ ทางที่ถูกที่ควร ไม่น่าจะไว้ชีวิตเสียด้วยซ้ำ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาเขาเถิดพะยะค่ะ สังฆเศรษฐีทูลทัดทานขึ้นทันที เขามิได้ทำผิดคิดร้ายอะไรรุนแรงถึงขนาดนั้นเลย และสำหรับทรัพย์สิน ข้าพเจ้า ก็ไม่ต้องการของผู้อื่น ขอจงพระราชทานเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นส่วนของข้าพเจ้า ที่ให้เขามาเท่านั้นเถิดพะยะค่ะ แม่ ท่านช่างเป็นคนดี มีน้ำใจประเสริฐเหลือเกิน ทรงรับสั่งชมเชย แล้วโปรดให้จัดการตามประสงค์ของเขาทุกประการ เมื่อสังฆเศรษฐีได้ทรัพย์สมบัติของตนคืนแล้ว ก็พาเหล่าทาสกรรมกรกลับไปยังกรุงราชคฤห์ ตั้งหน้าตั้งตาประกอบการงานและทำบุญกุศลจนชั่วอายุไข คติธรรมจากเรื่องนี้ คนเนรคุณย่อมประสบความวิบัติหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อย่างแน่นอน